ผมนึกถึงพวกเปรี้ยวผมก็จัดน่ะแต่ว่ามันก็ได้ช่วยได้มันเปรี้ยวใช่โอ้ยนี่พวกเปรี้ยวใช่ต้องสดยัดเลย
มันเปรโนตรมส่วนพนมพัน
ตัดตัดลงใจเคย
ผมมันช่วย
แดงใช่เหรอ
ได้ยังมาสิมันเปร
เพิ่งเลิกผมเคยขังก็ใส่อะไรมุบุญที่อาสโมละมีมีปีเลย ผมได้มีเวลา
ก็เลยจะมาแค่เสร็จเลย
เกิดบ่ได้เท่า
tôi nói hơi từng thùng
โอ้
từng thùng dân
โอ้ตัวนาบาท
ผมทำem chết tôi bán
บาทรับโอ้ย
ผ่านทั้งกรอมเลยเหรอ
ขาดไป คำนวณมา
จังหวะลังอยู่เหรอ เรื่องยังบอกเขาอยู่
สวัสดีค่ะ จะพากันไปหาหอยนะคะ <laughs> หาหอยเชอรี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายพองด้วยนะคะ วิธีบ้านๆหากินตามท้องไร่ท้องนา หาปูหาปลาหากบหาเขียด ตรกยองเชอรี่ ได้แตรน่าจะกันแก้มหนอ
กัดปูอ่ะ
ไม่มีรูปูบ่นี่ไม่เห็นมีรูปูเลย
จะกันที่ได้ยังก็รู้
เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะโล่งๆแล้วนี่แหละ ปล่อยวัวปล่อยควาย ส่วนมากมีแต่วัวควายไม่ค่อยมี เฮ้ยกันกะละมังหมดเท่เนาะ
หลุด
เมอ <laughs> กางเกงหลุด มาหาหอยเชอรี่ โมรัวสวากระเจ้ามารัว เรียกอะไรมาหาหอยเนาะ จากเขมรก็สวากระเจ้า
งมหอย
งมหอย <laughs> งมหอย อันนี้ต้นอะไรนี่ ต้นสเปื่อ
เนี่ยหาเรากินกล้วย
กินได้นะเนี่ยลูกเนี่ยลูก แต่ว่าส่วนมากเขาจะเอาไว้ กินหมากคนแก่จะเอา ไปกินหมาก ภาษาไทยไม่รู้ต้นอะไรหรอกรู้แต่ภาษาเขมร นี่คลองธรรมชาติ เขาอัดฟางเอาไว้เขายังไม่ได้มาเอาบนนี้ น่าจะยังไม่มาเอา ตรงนี้เป็นคลองธรรมชาติ <laughs> สะดุดรัก <laughs> โอ้อันนี้ต้นสะเดา นี่ไง ขึ้นสะเดาได้เด้อตอนขากลับ เนี่ยกำลังงามเลยน่ะ ต้นสะเดา
มีไหมเชอรี่ เชอรี่
ถึงแล้ว ก็ มีปลิง คลึง
โว้ยเนี่ยเราไม่เรียกละ
น้ำเย็นมาก
อ๋อกระเดาลงไปไหน
หืม
กาทาเรื่องหมกกับปักไงพอดีกระเดา
มีปลาที่เรียกว่าข้าว อุ่นใช่ใจ
ลูกปลาเนี่ยนี่มีลูกปลา
เรียกหมดตัวใหม่
น้ำใส
เจ้าผู้
คนไตรตุยตุยเลย
เดือดเพลิงดิ
ลูกปลาตัวเล็กๆ
ลูกเจ้าดับน้าอะไรคือมนุษย์เรียกอะไรคะ
ก็กระใบจอง
เนี่ยใครเคยเห็นไหม เหาจระเข้
อืม
ใจกระเปื้อเนาะเหาจระเข้เนาะ
โอ้ยดาวแบบนี้ ใส่เสื้อมาสามชั้น
เอออะไรอุ่นบางโยกเจ้าอะไรโอ้ย ดูแล้วมีวิธีแล้ว
បងស្រោបងស្រោនៅហេមឃើញត្រីផៃចេះហេដឹមសិនចុះដល់ទឹក
ลงไป
ไม่ได้อาบน้ำสี่วันแล้ว
กำลังทำใจ เอ็งกำลังกินแล้วเนาะฟู
แม่ติ๊กยังเตียนในตอนนี้
น้ำเย็นมากใครจะไม่รู้เนาะ
អូដេកចុះវិញ
เย็บ ปลาตัวที่เจ้า
โอ้ยติ๊กยัง
ทางนี้หวานแห
นี่เราคลิกคอยังเนี่ยกี่ฮอนเก่งฮาปลานเดี๋ยวนี้
หาหอย
มองตัวเลยเจ้ามาเป็นบุบเนาะ
<laughs> น้องไม่บากสว่า
โอ้สรุป เต็มนางพี่หน้าพี่ก็เอ้ยอะไร
เดี๋ยวไปอยากต้องรีบ
เรียบร้อยเลย โอ้โอ้ไตร
ไตรเองได้นี่
ใส่แบบบางไอ้จำมันไหนล่ะ
มันแต่ มันแต่งี้เนาะสวาตัวเลยเจินป้าไตรเนาะ
มืออุ่นท่านอ่านคนบ่ บางมุมนางยองสามจับก็รู้ช่วง
ตั้งใจย้อน เพราะ ตั้งใจย้อน
โย่นู่นมารู้นู่นเนี่ย
น่ายอง ยองครับล่ะ
<laughs>
นู่นต้องการอาชีรีด้วยเนี่ย คือพกแกงก็ยังโมนี่เนี่ยนะ
ก็จะได้ลาดู
กันเจ้าละบ่
ชีรี
หมอ
บ้านตัวด้วยเดี๋ยวดูสิ
มีแต่ใบไม้ <laughs> ไม่มีอะไรเลย
อาชีรีลงกลางนี่
ของที่ช่วยตึกนอระ รัวเลย กัด
มันอยู่กลางมาว่ะได้ครับ
เลยอยากกระมังกันนะ
นี่
นี่
ยืนเรื่องเราซ่อมันบ้านปะเนี่ยทำไม บ้านเจียงนี่มั้ยวะ เจ้าปะน่ะ
มันจะบอดบอดแบบ
เรื่องย้อนแต่ละคนทั้งเรื่อง
ไร
เรื่องเจ้าเถา
หมอ
ราชพระพ่อเจ้า
เจ้าเนี่ยยากมากรอเนี่ย
เลี้ยวรักสิมามันนะ
เนี่ยเนาะสลาของเกียงโรงเรียนเราเองเนี่ยตึกโจสลามันตึก โอเค ยากมากอ่ะชรีนะจังไง
เชอรี่ตอน นี่เคยกูเนี่ยที่เราครับก็เชอรี่
ไม่นะเจ้าลงมา
จริงๆผมจะทิ้งบ้านแต่ละกิโลบ้านหลอก
ดีว่าแต่ระวังเลือดเลยนี่ฮะ
มองเห็นเลยนะคะมองเห็นหอย
ตีรังกันกู้เลย เป็นกู้แต่ใส่อะไรจม
เฮ้ยนี่แฮะไอ้กระเดียนชิดนี่แฮะเฮ้ยไอ้กระเดียนดิ
ผมมาเป็นให้มันตัวมูไม่รอบชายลังเนี่ยเอ้ยเนี่ยกันเนี่ย ไม่น้อยนะ โอกาสด้วยนะพี่ คัดเยอะนะ แต่อัน ตัวตัวจับได้ไอ้ทุกคุณเจ้าตามตัวบ้านเอ้ยยากแต่ เสียใหญ่แค่ไหน
เบอร์ตามเซิร์ฟ เธอเนี่ยเธอเนี่ยมวย น้ำจิ้ม ชุดเด็ด
อ่ะนะ
ยังยี่เอ้ยผ่าน นี่เนาะ
เราจะแชร์ตรงมันจะยาลง
เดิมทีบองเตร
จากงูยาว เลยจับไปได้ มาซื้อมาเขาบาทตัวแตร่มีขนม
มันเป็นไปได้เนาะแต่กีเฮาตะนิงเนาะ
นะโมย
เออ
คนเคยเนาะ มือกระดับมือกระดับตัวเรื่อยๆก็ไปนุก
อันนี้เด็กกะละมังทมพ่องนะ
เอออันนี้บีบีบ้านมวยแต่ ดักตัวบ้านมวยดักตัวแต่บ้านมวย เนาะแล้วฮัดอะไรมีกลูบ้านมวยมีกลูบ้านมวย
เดิน
มาตู้สวนเดียน
เดินลังดับจึงเหียนเนาะ
เออ อ้วนนี่บ่ซ้อมชุดเตะกับบ้านนี่นะตัวอย่างเนี่ย เนี่ยนี่ทมดอหนูเอ
อืม
น่ะ
ผัดเตียด
ครับบอกมันจะสิเสียเวีย
เออได้นะผม
มันจะสิเสียเวียได้มันจะเสียปิ้นนู่นครับ
ผัดยังนะก็ คืออันนี้ไปซีแล้ว
เนี่ยว่าตัวหาบ้านต้องกิน
ผมกินเยอะแยะ
มาที่ใบมาที่ใบไปเลย
จอกตะบานโจร เจ้ายิงชม
ได้เยอะอยู่ค่ะ ได้เยอะ
กินกัดตะพวกนะเนาะ
อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
หลายอัดลูก โง่กิน
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณเจริญเจริญเด้อ